เลยสามนาที
เอาว่าต่อว่าต่อเร็วๆมัน
เออวาดเลยวาดเลย
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
ท่าอะไร ไอปิงระวังเหม็นคาว
เออ ไอ้นี่นี่เนี่ย
ไว้เฉย
ให้กูทำยังไง
อย่าคนอย่าคนอย่าคนเสียงดังหูกูจะหลุดออกมาอยู่
อย่าไปคน
เนี่ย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 
แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
กิน
ได้ก็
กิน
กินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
กินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
วันนี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะไม่เคยจำได้สักรอบ
อี พีอี พี ที่หก
หกแล้วเหรอวะ
อ่ะ
ใช่ อี พี ที่หกแล้ว
ใช่อี พี ที่หกแล้ว
เร็วจังว้ายเร็วจังเลย
อืมเกมอะไรคะวันนี้
โอ้ย
วันนี้เกม คุณคุณเหมือนได้ยินมาแว่วๆอ่ะ
แววแวว
เชิญ
ขอเชิญเอ่มพี่ชาวีมาบอกกติกาด้วย
เชิญ
เอ๊
ค่ะค่ะว่าว่าไป
กติกาวันนี้ก็คือเป็นการถ่ายรูปเอ้ยไม่ใช่ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
วาดรูปถ่ายวัตถุดิบ
อ่ะ
ก็คือก็คือจะจับเป็นคู่สองทีมแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะจะวาดรูปแล้วอีกคนหนึ่งจะเป็นคนทำใช่ไหมคนที่วาดรูปเนี่ยก็คือจะรู้ว่าเมนูอะไรแล้วก็วิธีทำอะไรแต่อีกคนหนึ่งที่อันเนี้ยอีกคนหนึ่งอ่ะไม่รู้ก็คือเป็นคนทำ
ค่ะ
อย่างเดียว
ใช่เป็นคนทำอย่างเดียว
อ่า
ทำทำตามที่คนหนึ่งอ่ะวาดรูป
อ่าอ่า
ใช่
เออประมาณนี้ค่ะกติกา
ค่ะ
ต่อไป
เราก็จะจับทีมกันก่อน
yes โดยการโอนอยออกค่ะแล้วเอาไปไปเชิญเชิญไหนก็ไปค่ะโอเคเรามาโอนอยออกกันจับทีมโอนอยออก
อยู่คนเดียว
ไม่ใช่
เออ
โอนอยอ้าวไอเป็นคู่เลยเหรอเป็นคู่ทีเดียวเลยโอนอยออก
เออ เออใส่เสื้อดำเหมือนกัน
โอเค ตอนนี้เราได้ทีมแล้วค่ะก็คือสาวสวยอยู่ด้วยกันแล้วก็คนใต้อยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ
ไป
จะทำเมนูอะ
จับฉลากเมนู
เฮ้ยใช่เหรอ อะไรนะหาทีมที่หนึ่งก่อนดิ โอเคอ๋อ เราจะมาไปยุบกันนะคะว่าทีมไหนจะได้เริ่มก่อนไปทีมกูรู้มึงดวงดี เป้าเดียว
เหมือนกูตบใครอ่ะ
ไปไป
เร็ว เดี๋ยวโชคหาย
ยิงชก เริ่มก่อนน่าเบื่อไป
เพราะฉะนั้นต้องส่วนเราที่สอง
โอเคต่อไปเราก็จะจับฉลากเมนู
ใช่ค่ะ ขอเชิญ
อาจจะมันตกนะ
มาตะกะ
เอามึงจับมึงน่าจะโดนดีกว่ากู
โอเครับตา ไหนอะอ๋อออกพร้อมกันแฮมทาราแรมแฮมแฮม
กูเห็น กูเห็น กูเห็นอะไร
แฮม
แทมแท
โชกุน
แฮม
มแทม
แกงเขียวหวาน
ต้มข่าไก่
อ่า
ต้มข่าไก่
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
ต้มอะไรนะ
เข้ามือเลยอ่ะ
ต้มขาไก่
ข่าไก่
ต้มข่าไก่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มการแข่งขันกันเลยค่ะ
ทีมที่หนึ่งกันเลย
ไปเลย
นี่ไง
เอาละค่ะเรามาเริ่มกันที่แกงเขียวหวานกันเลยค่ะ
ค่ะ
จับเวลาไหมคะคุณกรรมการ
จับเวลาค่ะห้านาที
ไก่จะสุกหรือเปล่าทุกคนเอาเริ่มยังสามสอง
มาสามสองหนึ่ง
ทำทำอะไรก่อนดี <laughs> เกมเลย อ๋อขั้นตอนแรกนะคะใส่เอ้ย พริกแกงต้องใส่น้ำมันสิเปิดเตาก่อนนะคะ ติดยังอ่ะติดแล้ว เราต้องผัดพริกแกงนะคะ อุ้ยเยอะไปหรือเปล่าไม่เป็นไรอร่อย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  พี่คิมไก่เราจะสุกไหมห้านาที
สู้
ล้า ใส่พริก
เฮ้ย
เตาบ้านนี้ไม่ได้มาตรฐานเลย โอ้ยน้ำมันกระเด็น ผัดพริกแกงนะคะเบาไฟหน่อยหนึ่งนะคะ อุ้ยคิมกูใส่น้ำมันเยอะเกินไปอะ
อุ้ยหอม
ไม่เป็นไรหรอกอร่อย พี่อยากกินไหมอุ้ยน้ำมันกระเด็น อ่าโอเค ทำมาได้โอ้ยน้ำมันกระเด็น
โอ้ยร้อนร้อน
โอ้ยเอาร้อยเอาร้อยน้อง
โอ้ยกระเด็น
โอ้ยกระเด็นเหรอเจ็บ โอเคโอเคใส่เลยเหรอ ใส่เลย
ไม่ใช่พี่
หิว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 อร่อยอร่อย
โอ้ยร้อนร้อน
อร่อยอร่อยโอเคค่ะต่อไปเราจะใส่กะทินะคะตอนแรกมันก็จะเป็นหัวกะทิก่อน
ว่าพริกแกงง่ายมาก
พอไหมวะ โอ้เดี๋ยวก็ต้องใส่อีก
เฮ้ยไม่เหลือให้ชาวบ้านเลยเหรอ
แบ่งให้แล้วจ้า ประมาณนี้ต่อไป
เรื่องนี้คืออะไร
ไก่ น้องผู้ช่วยขอไก่หน่อยค่ะช่วยได้ปะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ช่วยก็ได้
ขอบคุณค่ะแล้วเราเราใส่ไก่หมดเลยไหมคะกรรมการ
แล้วแต่เราอะ
ใส่เลยอร่อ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 ย
ไม่ไม่ต้องหมดหรอกโอ๊ยเออหมดเลยวะ
เอาเท่าที่อิ่ม
เออ
อุ้ยน่ากิน
ยัง
ไฟแรงๆไฟแรงๆเพื่อน
ไปช่วยมันทำไม
เพิ่มไฟเพิ่มไฟ
อยากกินเหรอมายืนกลืนน้ำลายกันอ่ะพูดจริงๆไก่จะสุกไหมอะห้านาทีเนี่ย แล้วไก่ชิ้นใหญ่มากหรอ
น่าเบื่อ ไม่อยากรอแล้วใส่เลย
เอาเลยไหมคะรอก่อนเขายังไม่ชูป้ายเลย
น่าเบื่อ ใส่เห็ดด้วย
ไม่ใช่น้องไม่ไม่ ไม่อุ้ยร้อนหน่อยกี้มึง
เหลือเวลาอีกสองนาทียี่สิบนะคะ
ไวมากไก่กูยังไม่
พูดจริงนะได้เป็นผีปอบกันแน่ๆล่ะ อี พี นี้โอเคกะทิมีหางก็คือหางกะทิค่ะ กะทิมีหาง นี่นะคะเราก็จะใส่น้ำลงไปในหัวกะทิให้เป็นหางกะทิ
เฮ้ยเยอะ
เยอะ
แล้วทำไมต้องมีหางอ่ะ
เดี๋ยวมันทรงตัวไม่อยู่มั้ง
พอไหมอ่ะ
มันนอก
อีกนิดนึง
คือน้ำมันทีล้างขวด
จืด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 นั่นแหละหางกะทิ พี่แล้วเรามีแค่นี้เองอ่ะ
แค่นี้ก็พอ
โอ้ยร้อนร้อนยา
เราช่วยเราช่วยอุ้ยร้อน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 
ร้อนดิอุ้ยร้อนร้อนอุ้ยร้อนร้อน
ร้อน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 อุ้ยร้อน
ร้อน
เฮ้ยไฟไม่แรงมันจะสุกได้ไงล่ะเพื่อน
มันก็ต้องถืออันนี้ไว้นะต้องกับมันเลย
ไม่ได้ช่วย โง่จัง
ขอบใจคนฉลาด
โกก้าจัง
ปกติโอ้ย
ใส่อีกไหมเครื่องแกง
โอ้ยจับติ่งหู ไม่ต้องแล้วจะใส่อะไรกัน เอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อน
โอ้ยร้อนร้อน
ต่อไปน้ำน้ำทอน
น้ำท่อม
น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกัดตูดได้ไหมช้าจัง
น้ำท่อม ไม่มีความสามารถ
เราไม่มีพริกชี้ฟ้าหรอ
อีกหนึ่งนาทีนะคะ
เหลือแหละ
ใกล้จะหมดแล้ว
ไม่เอาพริกชี้ฟ้า
ชี้ชี้กาแฟ
อันนี้เขาเรียกว่าฝีมือนะคะการที่เราเอามือใส่เข้าไป หวาน เละ จะมาให้ ขอบคุณมาก อุ้ยก็ อะไรอะไรอะไร
หอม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 
ไฟเข้าตา ไก่มันยังไม่สุกเลยอ่ะมาเค ต่อไปใส่มาเคต่อไปมาเคนะคะ
สุกแล้วกินได้
ไม่ต้องใส่หมดหรอกกูไม่กินเฮ้ยใส่ไม่สิแค่
ไม่เป็นไรแดกได้ไอคิมแดก
ต้องใส่หมดเลยนะ
เหลือยี่สิบวิ
มะเขือก็ไม่สุก
เอออ้าว อ้าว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 ต่อไปน้ำตาลเมกะเชฟ
สิบ เก้าแปด
แปด
มะกรูดมะกรูด
เจ็ดเค็มหน่อยหก ห้า สี่
สาม
โยกโยก
สอง หนึ่ง ยกมือ
อร่อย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 
บอกเลยว่าน่ารับประทาน
ปิดไฟปิดไฟ
ยังไก่ยังไม่สุกเลย
อร่อยอร่อย
โอเคค่ะ
ทีใครทีมัน
ทำไมต่อ เสร็จแล้ว
ก็ เดี๋ยวก็ไปดูทีมที่สองกันเลยค่ะ
ทีมคุณก็เสร็จแล้ว
เย้มาอยู่กับกลุ่มที่สองแล้วนะคะก็คือเมนูอะไรนะ
ขาไก่
ก็ต้ม
ต้มขาไก่
ต้มข่าไก่ มามาต่อเวลา
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคพร้อมแล้วสาม
ห้าสี่สองสาม
เอาเร็วเร็วเร็วร้อยร้อยร้อย
สามสองหนึ่งเวลา
ไอ้เหี้ย อ่ะ
มันคือเหี้ยอะไรอ่ะ
เออไอ้ไอ้นั้นน่ะ
สวัสดีครับทำอะไรกันครับวันนี้วันนี้สวัสดีครับ
เออ น่ากินจังเลยอ่ะ
มึงดูรูปที่กี่วัน ฮะ
ว่าใหญ่ๆหน่อย
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เอาใหม่ดิว่าใหญ่ๆ
อ๋ออ๋อ
มึงเขาจับเวลาอยู่งั้นกู เอาตามที่กูรู้แล้วกัน
ใหญ่ๆอ่ะมึงดิ
ไอ้นี่
หัวเลย
อะไรนะต้นไม้เนี่ยมองข้าวมาแกงอ่ะ
ไอ้นี่ ไม่เหมือนไอ้นี่เลย คนดมเด็ก
เออ
ฮะ
อะไร
อุ้ยกระดาษจะไหม เหลืออันต่อไปเลยเร็ว
ไอ้นั้นน่ะไอ้วาดยังไง
ว่าสิว่าสิเออ เหมือนเดิมเลยเหมือนรูปเมื่อกี้เลยพี่แต่น้ำเปล่าเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้ไม่เนี่ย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 
ให้มันดูสิ
อันเนี้ยอันเนี้ย
ไอ้ที่กี้ว่านิ้วโป้งตีนหน่อย
อันนั้นอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้นั้นอะ
อย่าชี้
ไอ้นั้นอะ
ไม่ถ้ามันแบบว่าเป็นไอ้ตรงนี้ไม่ได้ก็ว่า
เอาดีๆ
แบบว่ามันมามันมาจากอะไรแบบว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องวาดตามอันนี้ก็ได
อ๋ออ๋ออ๋
้
เออ
อ
เออ
เออ
เออเออ
เออเออเออ
อ๋อส้มส้มใส่ส้มไอ้ปิง
เออเออ
ไอ้ใส่น้ำมะพร้าว
เอ้ยไอ้นี่นี่นี่
อะไรมันเป็นลูกอะไม่มี
ไม่หมายถึงว่ามามาจากอะไรไงมันคือต้นอะไรแบบว่าผลไม้หรือว่าชนิดอะไรผักเออเออ
ส้มส้ม
เอ้ย
มะนาวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้เหรอ
อ่าอะไรอะไรอะไร
เออเออเออ
เออ
งมอยู่นาน
เหนื่อยว่ะ
แล้วต่ออะไรอะไรต่อ
เอามึงก็อ่านสิ
เอาดูดิ
โอ้ยเหี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
อะไรอ่ะ
ว่าไง
อะไรอ๋อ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 อยู่นะเออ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 
อ๋ออ๋อ ปูปูปู
อุ้ยอร่อยอร่อย
อันนี้ได้ไหม
อะไร อ๋อไอ้นี่ใส่ผู้พันแซนเดอร์
อ๋อ
ใส่นี่แดงๆอ่ะ
เอาละครับ
มึงใส่เครื่องมาแล้วมึงใส่ไก่อ่ะ
เออมึงยังไม่ใส่เครื่องเลย
มันจะเข่าไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูดูผิดอันเมื่อกี้กูดู
มันต้อง
ใส่ไปแล้วด้วย เอา
เลยสามนาที
เอาว่าต่อว่าต่อเร็วๆมัน
เออวาดเลยวาดเลย
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
ท่าอะไร ไอ้ปิงระวังเหม็นคาว
เออ ไอ้นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ให้กูทำไงล่ะ
ไว้เฉย
ให้กูทำยังไง
อย่าคนอย่าคนอย่าคน
เสียงดังหูกูจะหลุดออกมาอยู่
อย่าไปคน
เนี่ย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 
แล้ว
สตรอเบอรี่
ส้มเหมือนเดิม ส้มเหมือนเดิมใส่ส้ม
นี่วะกูเขียนว่านี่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 
อะไรอ่ะ
เครียด
ไม่ใช่ไม่ใช่วอแหวนวอแหวน
อ๋อ ปรุงเลยเหรอมึงเอ๋อปะเนี่ย
วอแหวน
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอาเอา
ไอ้กี้ปรุงตอนสุดท้าย
ไม่เห็นสนุกเลย
ทีมนี้นะ
อืม
กูทำเอง
มันต้องใส่เหี้ยอะไรบ้างวะ
เออจบ
เออเออ เอออ่ะนี่ตะไคร้
เออแล้วพูดทำไมเรา
ใส่ไปแล้วไง
เหมือนเข็มขัด
อ๋อ
กูบ้าไอ้เหี้ย
เอาดีๆกี้มึงอย่าเอ๋อได้ไหมอ่ะ
กูไม่รู้เขียนกูวาดรูปไม่เป็นกูจินตนาการไม่ออก
ถึงไหนแล้ว
ไอ้เมื่อกี้หมูออก
ถึงไหนแล้วน่ะ เห็ดเห็ด
โอ้
ดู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  นี่
ต้นไม้
เก้าอี้
ใส่ต้นไม้
เนี่ยเนี่ย ที่มันเป็นดิน เป็นดินเนี้ย
ดออิ่งตอนตีหนึ่ง
เป็นดิน
เออ
ติดลบ
มันไม่ได้เกิดจากดินพี่เหรอ
มันเกิดจากความชื้น
มันเป็นเชื้อรา
เชื้อรา
เฮ้ย
เออเชื้อรา
เฮ้ย
เฮ้ยมันพูดไม่ได้ไม่ใช่เหรออย่าพูดกับกูสิ
ไม่ได้พูดว่าเห็ดสักหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวพูดไปแล้ว พูดไปแล้ว
อ้าวลงเลยทั้งอัน
น่ารับทานเอ้ยน่ากิน
เออได้แล้วได้แล้ว
โอ้ร้อนร้อนร้อน
เหลือกี่นาทีคะคุณกรรมการ
แล้วก็ แล้วก็ไอ
เลยหนึ่งนาทีครึ่ง
เลือกไป วาย
หนึ่งนาทีครึ่งไว้ยังไม่ปรุงเลยนะคะ
ไอ้ที่นั่นอ่ะไอ้ไอ้นั่นอ่ะคือที่อะไรวะว่าไงอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ้าว
คืออะไรอันนี้คือปรุงยังกี้
อะไร
เออ
ไอ้นี่เหมือนเดิมเลยน้ำเปล่า
ปรุงยัง
อันนี้แก้วใส่น้ำ
เออ ตอนแรกวันนิ้วโป้งรอบนี้วันนิ้วชี้
นี่ไง
เออ ทีมนี้เค็มแน่นอน
ใช่รับประกันความเค็ม
เป็นหน้า อุ้ยน่ากินว่ะ
รอ
เออ
ยังไม่ทันเดือดเลย
เร็วๆ
อะไรต่ออะ
เอา มันรอต้องรอต้มก่อนเดี๋ยวกี่นาที
ก็วาดรอไป
ไม่ต้องรอ
ใส่ไปเลย
เลย
อ๋ออ๋อ
เหลืออีกห้าสิบวิ
มี มีการแบ่งครึ่ง
ห้าสิบวิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่
ไม่กูแกะรอก่อน
อ๋ออ๋อเอาไอ้หวานหวาน หวานหวาน
ไอ้เหี้ยเฮลบอยมั้ง
ไอ้เหี้ย
ปิงนมข้นมีนะ
ไม่เอาเพื่อน
เอาไม่ใช่เหรอ
แล้วก็
กูว่าหกกูว่าหกนั่นไงกูว่าเลย
มันนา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 น
ไอ้เหี้ย กูไม่โอเค
ไอ้เหี้ย
พี่เร็วๆอะไรต่อ
นี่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 อันนี้อันนี้สุดท้ายเลยสุดท้ายแล้วก็จบเลย
เหี้ยอะไรวะ
เนี่ยเนี่ย เออเออเออ
เออ
โอเคโอเคโอเค
เออเออ ใส่อีกมันเปรี้ยว
เออ
เอ้ย
เออนี่แหละ
ร้อนร้อน
อะไร
พอหมดแล้ว
มันแตกมามันแตกอ่ะ
อีกสิบวิ
กะทิแตกมันไม่อร่อยอ่ะ
สิบ เก้าแปด
อร่อยเหมือนกัน
เจ็ด
มันต้องปิดไฟ
มาได้
หก
ไม่ใช่หรอ
มันต้องมีพริกด้วยไม่ใช่หรอ
ห้า สี่
ใส่พริกตอน
สาม
ใส่พริกพริกพริก
สุดท้าย
สองหนึ่งหมดเวลายกมือ
ยกมือเลยยกมือเลยอะไร
นี่ มึงมึงใส่อย่างนี้ไปเลยไม่ทันอ่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะเรียบร้อย
ว่าไม่เป็นจริงไอ้เหี้ย
อืมกูไม่อยากอยู่กับมัน
อ๋ออ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปอ่ะเดี๋ยวเราไปรอดู
งอนงอน
ตอนรับชิมค่ะ
ใช่ค่ะไปกันเลย
ทำไมโคเละจัง
อร่อยอร่อย
ไปค่ะ
ทาดาเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วกับเมนูเออเฮ้ย
เฮ้ยยัง
ต้มข่าไก่แล้วก็
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานขอเชิญโปรดิวเซอร์มาชิมนะคะ
เร็วๆรีบกินรีบกิน
มาเจมมาเจมมาเจม
ว้าว
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ยร้อนร้อน
เอออร่อยอร่อย
โอ้อร่อยอร่อยอร่อย
อุ้ยอร่อยอร่อยอ่ะ
เอาเอาเอาแกงเขียวหวานก่อนละกัน
ค่ะทุกท่าน
เพราะว่าชอบกินแกงเขียวหวาน
โอ
เอ้ อ
ยน่ากิน
มะเขือมะเขือนิ่มนะคะ
ใช่มะเขือนิ่มนะคะทีมเรา
ไม่จริงอ่ะมันยังแข็งๆอยู่เลย
เอาไก่ด้วย
เฮ้ยลองเอาเข้าปากสิ
เอากินกับมะเขือละกัน
เออ
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมอืมอร่อย
อร่อยอร่อย
ไก่สุกหรือเปล่า
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้
เอาแบบนี้
ต่อไปต่อไป
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเดี๋ยวเรา
ต้มข่าไก่
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ต้มข่าไก่ต้องกินเห็ด
อันนี้มีเห็ดกี่ชิ้นคะ
ไม่รู้อันนั้นไม่ใช่เห็ด
ต้องนั้นเลยไม่ใช่ค่ะ
โอเค
เอาเอา
อุ้ยอร่อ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 ย
ร้อนค่ะรู้เลย
เปรี้ยว
จุดจุดเปรี้ยวๆเอาไปปลาแรม
มึงบอกกันใส่เยอะ
ใครใส่
เมื่อไหร่เฮีย
ไม่ทะเลาะกันทะเลาะกันเอาเป็นว่า
แกงเขียวหวานอร่อยกว่า
เอากินได้หรือไม่ได้อะ
จริงๆกินได้แกงแกงเขียวหวานกินได้
ไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่อร่อยไม่อร่อย
อันนี้ก็กินได้แต่ว่ามันปลาแรม
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ปลาแรม
ปลาแรม
ก็เป็นถ้าแบบนี้อะกี้
เอาลองชิม
เฮ้ย
โอเคค่ะ อะไร
ชิมชิมชิม
ชิม
ชิมดิ
เอาชิมโอเคเอาชิมชิมชิม
ชิมชิมจะได้ชิมสิ
ระวังฟันเหลืองนะกินแกงเขียวหวานอะ
ดูมาดิโอ้ยเอาชิมมาหนึ่งอ่ะ
เอออร่อยอร่อยอร่อย
กินได้กินเลยกินเลย
คนใต้บอกอร่อยอะ
กูจะชิมต้มข่าไก่ทีมนี้
โอ้ยโอ้ย
เร็วๆใช่ไหม
เฮ้ยตักข้าวมาดิ
โอ้ยอร่อยอะ
มันจะจืดเปรี้ยวๆอืม
มันเออมันมันขาดแบบหวานหวานป่ะ มันหวานเค็มๆอืม
ถ้ามันขาดเค็มๆแต่แกงหวานอร่อย
น่าเบื่อ
เพราะว่าพริกแกงช่วยแกงเขียวหวาน
ไอ้เหี้ยไก่ไม่สุกพ่อมึง
ไม่จริงฝีมือ
โอเค
ค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะก็คือกินได้นะคะ
อืม
ใช่
ใช่
ค่ะ
อร่อยด้วยจะบอกให้
อ่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็
ก็
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สับตะไคร้
ใช่
ใน Facebook
talok toktak
YouTube
talok toktak
TikTok
ต้อง talok toktak
โอเค
สำหรับนี้สำหรับวัน ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย